พี่น้องเอ้ยนี่ นี่เด้นี่เอา นี่ มาม่า เอาแบบชองรสชาติแล้วนะ แบบชองรสชาติเลย
คนละโลกเลยบ่
คนละโลกเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ
ว้าวยังนะคือนักแท้นะ
อ๋อแต่ปลาพี่น้องมันลงช็อตเมื่อวานนี่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มาเปิดคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนสิตกมื้อนี้ก็ได้เปิดคลิปอยู่ห่มไม้ห่มตอก เฮือนซ่านบ้านซองกระตุบกระตุบของอีหลาเตี้ยเฮาเนาะพี่น้องพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะหรือว่าวัยรุ่นใจดีของ อ่าที่ เพิ่นมาสดมาซอยอีหลาเตี้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้อีกเทื่อนึงพี่น้องเพราะว่า อ่าซื้อปลากระป๋องมาเตียงทองมาแน่แล้วก็ซื้อมาม่าซื้อ อ่าข้าวต้มขนมเนาะนมเนยมาฝากอีหลาเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ลุงก็ กราบขอบคุญขอบคุณอ้าย วัยรุ่นใจดีเด้ออยู่ทางรัฐเคนเนซีพี่น้องอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะ อ้ายเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ เทื่อนี้ก็โอ้หลายเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยเทื่อที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดว่าง่ายซะที่ลุงมามอบให้นี่ก็มีทาง อ้ายเพิ่นส่วนหลายเนาะกับมีทางไอ้ทรายน้ำแน่พี่น้องไอ้ทรายก็เอ้ยวันนำชุดก่อนๆนั่นก็ถือนี่นี่คือมุงสังคงหลังคา หมูกระทงกระทะทุกอย่างก็เป็นของอ้ายเพิ่น ทางวัยรุ่นใจดีเนาะพี่เนาะจังได๋ก็กราบขอบคุญขอบคุณอ้ายหลายๆอ้ายให้ ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ในเทื่อนี้ก็ขอให้บุญกุศล กลับไปฮอด ไปจอดไปถึงครอบครัวเฮือนซ่านอ้ายเด้อเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวย อ่าขอให้อ้ายเจริญในศีลในธรรมเนาะจังได๋ก็ขอให้มีแต่ความสุขความสบายกายใจ อ่าที่ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลในครั้งนี้พี่น้องเอ้ยถือว่า อ่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะอ้ายเพิ่นก็ได้ เอาพี่น้องไปอีหลาเพิ่นก็เตรียมมันว่าชุดเลยล่ะ สิไปโรงหำโรงเรียนพอดีลุงก็สิ อ่า มอบข้าวมอบของให้น้องเพิ่นก็สิอันว่าให้พาอีหลาไปส่งโรงเรียนเลย เฮาก็เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง มากับสิ่งเวลามามันค่ำมันมืดนี่แหละ บ่แม่นว่า มืดค่ำมันอันนี้ได้พี่น้องมืดค่ำฝนนี่แหละมันมืดมัน <laughs> มัวฝนตกซุมื้อพายุเข้าพี่น้องเอ้ยบ่จักคมสิเว้าสิว่า อ่าย่านฝนมากับปานนั้นเว้าผิดเว้าถูกอยู่ไปไปพี่น้องไป คุณเด้พี่น้องนั่งท่าอยู่โอ้แต่งตัวงามแท้มื้อนี้เนาะ อ่า โธ่ เอาสบายดีพี่น้องเนี่ยลูกอะเอาเสียงดังๆมามาขออนุญาตติดนะเอาสบายดีพี่น้องไหม
สบายดี
นี่แหละจึงเป็นเสียงเจ้ากินข้าวยังลูกล่ะ
กินแหละ
กินแล้วกินได้ยังกินลูก
ดิ
ฮะ
<laughs>
โอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ย
ปิ้งไว้อยู่
ปิ้งลูกชิ้นยังเหลืออยู่นะลูกเนาะเหลือหลายบ่หมู่บ้านนี่เหลือหลายบ่
<laughs> ละลาย
ลุงซื้อมาหลายโพดบ่ดูวันนี้ไหนซื้อมาหลายบ่
หลายเกิน
หลายเกินเอาอีหลาอยากกินอย่างอีหลาก็ซื้อเสียวเนาะลุงก็ซื้อมาให้
เอาเอาไว้เสี่ยงบอกว่าหลาย
บ่เสียงบอกว่าเอาหลายๆ
ๆ
ก็เลยตามมาบ่เสียงเลย
<laughs> เลย
เนาะพี่น้องเนาะคือมื้อวานนี่พี่น้องลุงกับพาน้องเตี้ยพี่น้องไปซื้ออ่าหมูกระทะหรือว่าไปซื้อของอยากของกินนั่นแหละเดี๋ยวมีอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะผู้เพิ่นอ่าอาจสิเบิ่งคลิปจบหรือเบิ่งบ่จบเนาะพี่น้องเนาะลุงก็อันนี้ก็บ่ฮู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าคือน้องเตี้ยนี่มีชุดนักเรียนอยู่เป็นหยังต้องไปซื้อให้ว่าซั่นว่าบ่ได้แม่นไปซื้อให้น้องเตี้ยเด้อมื้อวานนี่เนาะลูกเนาะ
เลย
ไปซื้อให้น้องเป๊ะพี่น้องน้องเป๊ะน่ะมีชุดเดียวเพิ่นมีชุดนักเรียนชุดเดียวแล้วบัดนี้ย่านฝนตกฝนลิ้นย่านมันเปียกมันเปียกแล้วย่านน้องบ่มีชุดเปลี่ยนไปโรงเรียนก็เลยลุงก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกชุดหนึง
เฮาเจ้าซื้อตัวใหญ่เกินตัวตัวตัวอันนี้นะตัวมันเป็นแบบนี้มันจะสั่นนะ
มันใหญ่บ่
เฮ็ด ใหญ่
เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวอีหลาก็อันว่าใหญ่แล้วลูกล่ะเออใส่ตัวอันที่นี่ก่อนใส่กันนี่กับกระโปรงหั่นเด้
นี่กระโปรง
นะก็อีหลาใส่กระโปรงน้ำใส่อันนี้น้ำตัวนี้
กระโปรงอันนึงกระเปียก
นั่นแหละมันเปียกนั่นแหละว่ามันเปียกหั่นแหละลุงก็เลยไปเมื่อวานนี่น้องเป๊ะเพิ่นมีชุดเดียวเด้ลูกเนาะ
แล้วแต่เสื้อและจำเขาตากก็ใส่ตัวเก่าเลย
โดยใช้เสื้อนี่คือพับไปแบบนี้นี่เบิ่งอ่าเนาะ
อืม
แม่ตู้บ่ใช่แม่ตู้นะต้องพับขึ้นมา
ในตู้ในตู้อยู่เทิง
เอ้ยเนาะอ่าอีหลาซักเองบ่เสื้อนี่
บ่ได้ซัก
บ่ได้ซักเลย
แนวยามมันเปียกเลยเปียกเลยมันบ่มีเครื่องใส่
เดี๋ยวก็เลยบ่ได้ซักมื้อนี้เนาะ
โดย
กลับมามื้อแลงยังซักมันบ่ลูกล่ะ
โดย
โอ้ว่าไงก็คือเป็นมื้อแลงอ่าพอดีลุงมีผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละให้วัยรุ่นใจดีที่มาส่อมเพื่อนส่อมชานซื้อหมูกระทะมาให้กินนี่เพิ่นบอกว่าโอ้ยลุงเอ้ยว่าซั่นว่าซื้ออันว่าปลากระป๋องอันมาม่าไปฝากอีหลาแหน่ว่าซั่นว่ามาม่าปลากระป๋องนมขนมมาครบเลยลูกเอ้ยมื้อนี้โดยเอาอยู่บ่คันบ่เอาลุงสิเอามื้อคืนนะ
เอา
เอาบ่โดยข้าวสารกับอันทางอ้ายเพิ่นแหละอันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยซื้อมาให้อีหลานี่แหละอ่าก็คือนี่เรียนมื้อนี้ขึ้นปสองบ่มื้อนี้ลูกละ
บ่
ยังอยู่ปหนึ่งอยู่
บ่อยาก บ่อยากขึ้น
เจ้าบ่อยากขึ้น
โดยยัง
สาเหตุเป็นไดคือบ่อยากขึ้นลูก
ยังหมูตี
ยันหมู่ตี
โดย
อ้าวหมู่เป็นไดคือสิตีเจ้า
มีแต่ผู้ใหญ่ในห้องปสอง
มีแต่ผู้ใหญ่แล้ว
โดย
เจ้าอีหลาก็เลยบ่ขึ้น
โดย
อ๋อไว้ปีหน้าก่อนบ่
โดย
โอ้คำเพิ่นตีเจ้าไปบอกครูตี
ครูจักและครู
บ่
บ่สนใจอะติ
บ่ อืมเอาเอาเอาปีหน้าจังขึ้นซะเนาะลูกเนาะ
บาดหมู่ตีเฮาเฮาบอกครูครูยังบ่สนใจ
บ่อืมน้ำบ่เป็นหยังอันว่าน้ำหายไปกินได้บ่
บ่ได้หาย
บ่ได้หาย
เลย
ไปซื้อเอาบ่หรือว่าที่ไหนไปซื้อเอาอยู่พุ่นบ่
อยู่พุ่นก็
อืม
มี
มีบ่
มี
มีอยู่เนาะ อืมอืมอืม
มีแต่เขาขายหั้นแหละ
เอาเอา โดย
จกสาม
จากสามพัน
เลย
อืม มีได้ซื้อกินอยู่บ่ลูกละ
บ่
ได้เงินไปโรงเรียนมื้อเท่าไหร่
มื้อหาคือเก่า
มื้อละห้าพัน มื้อละห้าพันคือเก่า
เลย
เออถือว่าดีแล้วลุงไปตะกี้บ่ได้ได้เงินมื้อละจักกีบเลยนะบ่ได้หยังเลย มีเงินไป อ่ะ บ่มีเงินเลยไปโรงเรียนกัน
เฮาได้ห้าพันกีบเนาะ
ฮะ
ห้าพันกีบ
มื้อห้าพันกีบ
ตัวตัวในกระดานมาหักเลย
ฮะ
ตัวเขียนกระดานมาหักแล้ว
กระลานหยัง
กระดานเขียนนี่แหละ
กระลานอีหลานนี่บ่
โดยกระดานดำหน่อย
อื
มันหัก
ม พุ่นพี่น้องเอ้ย
มันหักเลย
บ่เชียงกันว่า อ่ากินข้าวกินน้ำน้ำบ่เชียงกินยาเรียบร้อยแล้วลุงก็มาอ่าเยี่ยมมายาม มาถามมาทายอีหลานนี่แหละเฮ็ดได้ซั่นน่ะ มามอบของให้เพิ่นก่อนเนาะ แล้วเพิ่นก็สิไปโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเนาะ
สิบเอ็ดโมงไป
อ่า หืม
สิบเอ็ดโมงไป
อ่าจักโมงก็ไปลูกสิบเอ็ดโมงเลิกบ่
เลย
บ่ายโมงครึ่งเข้าแม่นบ่
บ่ายโมงครึ่งบ่ได้เข้า สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงเข้า
จักโมง อื
มาประมาณ
ม
สิบโมง
ประมาณสิบโมงยังเข้า
โดยสิบโมงสิบโมงแล้วก็มา
อ๋อ
มาแล้วก็ไป มากินข้าวแล้วก็ไป
โดย โดยบัดนี้สิเข้าไปจักโมงบัดนี้นี่นี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมง
เลย
อ่าโดยโดยโดย เอาเอาซั่นเนาะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง
โดยเมื่อคืนฝนตกแฮง
แห้ง
เปียกอยู่บ่
บ่
บ่ได้เปียก
เลย
เปียกก็บ่จักของเว้าแหล้วหาแต่เฮ็ดให้ใหม่ๆนี่
บ่ได้เปียก
บ่ได้เปียกนะลูกเนาะ
จำเพิ่นแลนี่ก็มาก
คักบ่
คัก
คักเนาะ
จำเพิ่นแลนี่ก็มาก
ถ้าเพิ่นได้หนีแล้วก็สิม้างใหม่อีก
เลย
อ้าวเนาะ ถ้าเพิ่นได้หนีก็สิม้างบ่ซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยอาราม
มั่งและจะบ่ซื้อให้เฮาจักเทื่อดิน
หยังนะ
จะบ่ซื้อให้เฮาจักเทื่อดิน
ซื้อหยังให้ซื้อดิน
ดิน
ลุงสิเอาเงินมาใส่
เอ้า
เอาหยัง
เขาขายก็มีอยู่ดินเดี๋ยวนี้
ขายดินน่ะมีบ่อึดดินน่ะแต่เงินซื้อให้อีหล่าน่ะมันบ่มี ให้ลุงว่าจังว่าจังได๋ซั่นน่ะ บ่เนาะลุงสิเอาเงินซื้อให้ลูกหล่าดินน่ะมีเพิ่นขายน่ะแต่ว่าลุงบ่มีเงินซื้อให้
เฮาอยากได้ดิน อยาก อยากดิอยากได้ดินอยู่แล้วมันบ่มีดิน
ยังได้ดินอยู่แหล้วมันบ่มีดินอ่ะเพิ่นสิได้หนีตอนไหนเพิ่นยังบ่ทันได้ไล่บ่แม่นบ่
อันนี้เพิ่นสิขายดิน
เพิ่นสิขายแล้ว
ขายเพิ่นตั้ง กระดานเขียวไว้อยู่
โอ้เพิ่นตั้งกระดานเขียวไว้เพิ่นประกาศขายแล้ว
โดย
โอ
แล้วก็
้
มีอีกหม่องขายหม่องหนึ่ง
บ่
มันเป็นกระดาน แดง
บ่ โอ้ยโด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 ย
มันขายก็บ่จักและจักสิไปอยู่ไส
คันเพิ่นขายแล้วจักสิไปอยู่ไสบัดนี้นะ
โดย
เฮาเว้าคือเศร้าแท้เดี๋ยวนี้ ฮะคือเศร้าแท้เป็นจังไดย้านเพิ่นไล่หนีบ่
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นคันเพิ่นไล่หนีจักสิไปอยู่ไสบ่ซั่นว่า อ้าวเนาะเพิ่นบ่ทันได้ไล่ดอกมั้งลูกล่ะ
เด้ลุงเดียวคนไว้ซื้อดินก็บ่มีหม้องอยู่แหละ
ถ้าเพิ่นซื้อแล้วก็บ่มีหม้องอยู่
โดย
อ้าวเนาะ แฮงเว้าแฮงอันนี้บาดที่นี่
เอ้าลุงแทกขายเด้
เพิ่นแท้ขายแล้วบ่ลูก
โดยตะกี้เขาอยู่เทิงพุ่น
ตะกี้ล่ะอยู่เทิงพุ่น
โดย
เนี่ยเพิ่นขายแล้วอยู่เทิงพุ่นน่ะ
โดย
แต่เพิ่นให้ย้ายลงมาอยู่พี่
โดยเพิ่นเพิ่นให้อยู่พี่
คันสมมุติเพิ่นขายอยู่พี่แล้วสิไปอยู่ไสซะบัดนี้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ มึงอยู่บ้านโคกพุ่นบ่
บ่อยากเมือ
บ่อยากเมื่อ
โดย
อืม เอาเนาะว่าที่นี่อยู่อยู่อยู่ชื่อกระเซ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยยันเพิ่นไล่หนีว่าซั่นว่า อ่า ไปซะไปไปอ่าลุงสินี่ก่อนมาอันลุงสิว่า อ่า เอาของมามอบให้อีหลาก่อนเนาะ โอเคบ่
โอเค
ฮะยิ้มขึ้นมาแล้วพี่น้องได้ได้ยินว่าอ่าเอาของมามอบให้ยิ้มขึ้นมาแล้ว อ่าอีหลากินกินอยู่หรอปลากระป๋องบนเตียงทองน่ะ
กิน
กินอยู่ มักอยู่บ่
นี่ มัก
มักอยู่
เหลือสองปอง
เดี๋ยวสองปองนึง มื้อเช้านี่กินอยู่มื้อเช้านี่ก็ได้
เมื่อเช้านี้กินหมูกระทะ
มื้อเช้ากินหมูกระทะ
กับปลากระป๋อง
กับปลากระป๋องโอ้ โอ้หมายความว่าเรือลายแต่ตัวเมื่อวานนี่บ่
เหลือหลายเติบเหลือสองกระซ้ำ
เรือลายเตอ เรือสองกระซ้ำพุ่นนะ โพดโพดอกอันนี้นะ เอาเอาเอาสไปไปไปเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่าต้องไปส่งน้องเพิ่นอีกเทื่อนึง อ่า พ่อพ่อมามานี่แน่พ่อ เอาพี่น้องเอ้ย มันว่า อ่าใส่นอ
จ้ะ
เอาบ่เสียงไงสบายดี
สบายดีเด้อมาส่งเคอรี่อีกได้มื้อนี้
มาเชิงเคอรี่อีก
เพื่อนชานเพิ่นอยู่อยู่บ่นี่
<laughs> อันว่า โดยโดยมาหันว่าสิให้อันบ่เป็นหยังเฉพาะอันว่าอันพ่อไปเฮ็ดเวียกพ่อรถอันว่าเดี๋ยวเฮาสินี่
อ่ะ
เนาะ
ใช้อันเจ้าของเฮือนเพิ่นอยู่ใช้นี่
นี่นี่เด้นี่น่ะ เพิ่นมาส่งเคลลี่เคอรี่ได้ลูกเอ้ยมื้อนี้น่ะ
มาไกลอีกแล้วมื้อนี้กะ
มาไกลได้
อ่า
ค่าเสียหายพ่อบ่มีค่าเสียหายนะบ่
เมื่อมามื้อนั้นยังบ่ทันจ่ายอยู่
ยังบ่ทันจ่ายเจ้าอยู่ เอาสร้างเป็นแท้
มามื้อนี้สิเอาซองเด้งเลยเมื่อมื้อนี้
ฮะแต่บ่มีแนวเอานี่เอาท่านมื้อได้บ่นี่
แกทานมาเลยมื้อนี้
<laughs>
เอาโลด
เอารถบ่
เอาเลย
อย่าลืมลืมเลยว่าว่าสิให้ลุงหกสอบนะ
ยังบ่ลืม
ยังบ่ลืมเออเอาบ่เสียงอะขออนุญาตมาอันว่าจับกล้องให้ลุงหน่อยเด้อเจ้ามาพี่น้องเอ้ย
แต่งตัวงามแท้นี่เนาะ ดูครับ เรียบร้อยดีเนาะ
มาพี่มาพี่ลูกหลานมาเออมา โอ้ยฟังฟังนี่ฟังนี่ไปฟังนั่นมาพาพี่เสียง
ทางนั้นบ่
ฟังนั่นฟังฟังนี่ฟังนี่ โอ้เสื่องไว้ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา ว่าชีเอ็นว่าไปพร้อมสบุญมันว่ายันลุกมาว่ายันบ่เห็นบ่ซั่นว่า เลยอันนี้มาพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เด้นี่เอา นี่ มาม่า เอาแบบชองรสชาติแล้วนะ แบบชองรสชาติเลย
คนละโลกเลยบ่
คนละโลกเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าวยังนะคือนักแท้นะ
อ๋อแต่ปลาพี่น้องมันลงช็อตเมื่อวานนี่ โอ้
ฟ้าฝนตกดีตั้งเป็นแบบนี้เนาะ
ย โดย ปลามันลงช็อต
<laughs>
พี่พูด ไปเสียงไง
แม่นบ่ลงสอน
ตรงนี่ ล้านหนึ่ง นี่นะ เพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งหมดเตียงทองเพิ่นแจ้งมาว่า
แจ้งเพิ่มราคาแล้วบ่
ขอขึ้นเด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่าอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ ตรงน้ำมันขาดอันนี้มันขาดโพดว่าซั่นว่า โอ้
เมื่อยป้านคณะแล้วบ่
เมื่อยปั้นคณะเลย
แฮะ
มักกอ
ฮะ
เกาลัดพี่น้อง
โอ้ตัวนี้คืออยู่สาลุงตัวนี้
โดย
มักพ่อเนาะ
โดยมักกอ
อันมาซื้อน้ำมีค่าเมื่อวานนี่บ่
โดยแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ เบิ่งมาทางไหนเด้สิได้นั่งงามๆจักบาทนี่นะ ทางนี้ฉันเอาบ่เสียงมันกว้างเลยเนาะ มาพี่น้องมา
มุมไหนเฮือนเห็นกระต๊อบแล้วนี่
โดย
แจ้ง
มันจึงคักเนาะมา พี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งบาทที่นี่ นี่เอาลูกเนาะ นี่เด้โอ้ย
ปลากระป๋องก็สอนมาแต่ตรงใหม่ๆเลย
มาแต่ตรงมาแต่ตรงใหม่ๆเลย
แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่
อีหลีว่าอีหลีลูกนี่
อีเหลียงอันนี้
อันนี้เกาลัดพี่น้องกันว่าลุงซื้อมาแต่บุญไทยบ่เสียง
ผู้ไผนี่นะ
ฮะ ผู้บ่เตียงทองไอ้ลูกเอ้ยนะ เกาลัดพี่น้องซื้อมาแต่ปุ่นตลาดบ้านนาเมื่อวานนี่
ยังเขียวออกเด้อ เฮาก็ยังให้น่ะ
ออกเลย
แข็งเลย
ใช้ชิมดูลูก มันใช่บ่ชิมดู
แฮป
ใช่บ่
มันออกมันมันเนาะ
เอาแช่ก็เก็บไปกิน
ใครคือทั่ว
แบบทั่วนี่แหละ อันนี้กันนี่เนี่ยพี่น้องไอ้เพิ่นอันว่าพอดี ทาง วัยรุ่นใจดีเฮาอยู่รัฐเคเรนซี่พี่น้องอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เพิ่นให้ลุงซื้อของฝากมาฝากมาต้อนอีหละ ขนมเนี่ยก็ อ่านมปลากระป๋องมาม่า เกือบสองล้านกีบบ่เสียงโหดอีโลป๊อ ของซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ยหนักหน่วงหมูน่วงใน
ของ
พ่อน้ำอยากกินน้ำนะบัดนี้ เพิ่นจะย่อยได้ฮะ
จ่ายค่า
เคอรี่บ่เสียง
เคอรี่ข่อยก่อนเด้อ
<laughs> เอาลูกอะ
บ่มีเงินจ่าย
บ่มีเงินจ่าย
อ่าของเฮือได้นี่
อ้าว ติดหนี้บ่เสียงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โลดแล้วเนาะ
โดย เอาสันเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาอีหล่ะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นมาลูกมาบัดนี้มา
สิไปโรงเรียนอยู่บ่
แม่นสิว่าสิอันว่าไปส่งเพิ่นนำ
อ๋อไปส่งเลย
โดย
ว่าเขาออกไปพุ่นอยู่แล้วเนาะ
เอาโดยแม่นแม่นแม่นเอาอีหล่ะ
เอออาสาเนาะ
วัยรุ่นใจดี ที่ซื้อปลากระป๋องซื้อมาม่าซื้อข้าวต้มขนมนมเนยมาให้อีหล่ะเอาเฮ็ดสังฆาบ้านพาไปซื้อหมูกระทะเมื่อวานนี้อ่าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ซื้อข้าวสารพร้อมเอาโอเคเอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นด้วยลูก
ขอบคุณขอบคุณเด้อวัยรุ่นใจดี ที่ซื้อปลากระป๋องและก็มีกระตอกข้าวต้มขนมให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยสาธุ
สาธุพี่น้องเอาสำหรับลุงเนาะก็เนาะแต่ในก็กราบขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจอ้ายเด้อวัยรุ่นใจดีพี่น้องอยู่รัฐเคเรนซีพี่น้องอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะพี่น้องเพิ่นให้ลุงมาเป็นสะพานบุญอ่าให้อ้ายเพิ่นอ่าซื้อของผักของต้อนเฮ็ดซื้อสังกะสงกะสีทุกสิ่งทุกอย่างนี่กับอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็กราบขอบบุญขอบคุณขอให้อ้ายมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาก็ขอให้อ้ายสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้ออ้ายเด้อขอให้อ้ายเจริญในศีลในธรรมสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องมีความสุขในครอบในครัวอ่าลุงก็อวยพรบ่เก่งประมาณนี้แหละเนาะบ่เสียงเนาะ
โอ้ย
เอาพี่น้องสาธุเนาะพี่น้องไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอ่าพาหลานไปส่งก่อนบัดนี้บ่เสียงเอ้ย
อย่างพอโรคมันจะนักกันนี่
เนาะ หนักบ่ลูก
กินจะไม่ได้
เอาไปให้ประตูเอาเอาอันนี้ไปบัดนี้
ให้เพิ่นอ่าจัดแจงเนาะ
โดย
เอาไปกินก็
เอาไปกินเอาไปแกะเอาลูกหล่ะเอาอีหล่าอยากได้หยัง
ไปมีหมู่อยู่บ่ไปแบ่งหมู่นำอยู่
อืม
เออ
โรงเรียน
มีหมูก็ไปแบ่งหมูน้ำ
นี่
มีบ่มีก็อีหล่าก็แกะเอาลูกเพิ่นเอาไปกินมาซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ
เออ
เอาไปกินแล้วบ่มีเงินถือ
โดยดีแล้วดีแล้วแบบนั้นแหละนุ่มก็เอาไปบ่ลูกนุ่มก็แกะเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
เพิ่นฮู้จักเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไปเพื่อหมูน้ำโอเคเอาไว้ให้ประตูเอานี่บัดนี้เดี๋ยวประตูเก็บเองดอกลูกละไม่ให้ละ
อึ๊บอึ๊บเอ๊ะเก็บเอาได้แนวนี้
หืมใช้ลุงมาฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าสิกอยู่ลูกเออนั่นเลยเขียวแห่โนดนั่นน่ะนั่นแหละ
น่าอันจ้า
โดยพอแล้วไปเอาเป่ามาใส่
ถุงน้อยเอา ถุงใหญ่
พอบ่ถูกหน่อยลูก
พอ
พออยู่เนาะ โอ้ย จัดขนมไปเพื่อเพื่อมันว่าหมู่เพื่อพวกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อโอ้ยสบายดีเก็บเด้อพ่อเด้อตัวนี้เด้อ ไปส่งลานก่อน เอา น้ำกินมีได้บ่ลูกล่ะ
อยู่พุ่นกันนี้
มีพุ่นก็มีเนาะ
มีแต่ซื้อเอาแหละ
มีแต่ซื้อเอา เงินเดือนเท่าไหร่ละเงินน่ะ
บ่มี
เอาไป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 ลงมาลงมาลงมา
ไปขนมเลย
อ่า
ไปโรงเรียนยังซื้อขนมคือเก่า
ชื่อคือเก่าบ่ <laughs> ไปเอาขึ้นรถมาที่นี่ ขึ้นมาแล้วพี่น้องไอ้บาทที่นี่เนาะ เอา อ่าตัว ไปส่งในรอบที่สองเนี่ยได้นี่สัมผู้ปกครองในช่วงช่วงนี้เนาะบ่เสียงเนาะ
รอบไปได้เจ้า
สองรอบเลยเนาะ เอาให้บาทที่นี่ อ่าขายทานได้ไหนเอาให้ลุงน้ำเลยเด้อ อย่างงี้มาลุงว่านะ
จักแล้ว
ฮะ
แทนเพิ่นอีก
แทนให้ลูกหลานนะ
แทนลุง
แทนลุง
เลย
ไปยืมเพิ่นตอนไหน
ยืมเงินไปให้เขา
เอาแล้วบ่มีกันนี่เด้ นี่ปล่อยเงินกู้อยู่บ่เชียงเจ้าน่ะ
พันกีบต่อสามสิบพันเด้อ
<laughs> พันกี่ต่อสามสิบพันอีน้องเอ้ยเพราะว่าเพราะว่าสิปล่อยปล่อยหลักแสนขึ้นนี่บ่มีมันปล่อยเป็นหลักแสนแม่นบ่
บ่ อืม ลักแสนน่ะบ่มีเด้
บ่มีปล่อยหลักพัน
ลักพัน ลักพัน
กับไรเท่าไหร่นะดอกเท่าไหร่นะ
อ่าสามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบ
บ่หลายดอกพี่น้องก็ช่วยกันช่วงนี้ธุรกิจแบบนี้ต้องเบิ่งแยงช่วยกันได้
เข้าใจเข้าใจ
เออเบิ่งแยงอุ้มชูกันได้บ่ไหวได้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยคันบ่บ่เสียง คันบ่คันบ่บ่มากู้นี่ข่อยตายแน่ๆได้ในช่วงนี้ติเอ้า
ตายเลยได้นี่คิวเลยได้
เออเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาขนมไปหลายเติบ เพิ่นเอาไปเพื่อหมู่เพิ่นบ่เสียงไงฮู้จักความเนาะไปคบกับน้องเตี้ยนี่เป็นจังเว้าดอกพี่น้องเอ้ยแบบว่าเราแบบ เราบ่ที่ของกิน
แม่นแล้วดีแล้วแม่นไม่อยู่ในกินแม่นคู่กะ
แล้วแม่น โดย ถือว่าอันนี้เนาะ
อ่าคู่จะได้หักแพงไปมันจัง
แม่น ไปใส่มาใส่หมู่ก็จังงานบ่อันนี้เนาะ
อืม
เอาไปพี่น้องไป
ติบ่หยังเอาเด้
โดยอ่าโต โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทางทางเข้าบ้านธาตุอิงหังพี่น้อง อ่าอีกบ่กี่มื้อนี่เข้าประดับดินเนาะบ่เสียงเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
อ้าโต
อ่าสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำนี่ได้
สิบเอ็ดค่ำมื้อนี้ก็ยังอีกสามสี่ห้ามื้อเอาไปตีไปห้ามื้อซะพี่น้องเอ้ย
บ่ใกล้เลย เออ บ่กี่มื้อเอง
อ่าครับ โดย
ผู้เช้านี่เข้าตลาดนี่ฮอดบ่ได้เลยรถ
เพิ่นกำลังมาซื้อจับ
อ๋อ
จ่ายใส่ของเนาะบ่เสียงเนาะ
สถานที่
แน่นปันปลากระป๋อง
นับเอาง่ายๆซะตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนี่หลังจาก พอเข้าไปรับดินจังจราจรจะกินง่าย
แน่น พุ่งผ่านบางคนขายหมักไม้หมักตอกเพิ่นมาร่วมกันพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า ใส่ใส่ยาแล้ว
โดยอันบองตั้งตลาดกับบ่มีเอาอีหล่ะเตี้ย วางแผนไว้ว่าสิอันว่าเข้ารับดินนี่สิมาใส่บาตรอยู่ให้ลูก
บรรทัด
บรรทัดบ่ โอ้แต่เก่าก็มาอยู่บ่ลูกล่ะ
บางเตือก็ไปมานี้บางเตือก็ไปลักที่สอง
บางเทื่อก็ไปรักสิบสองบางเทื่อก็มานี่เนาะ
มานี่แบบมันอยากไกลนี่
มานี่มันจะไกลแน่รักสิบสองใกล้กว่า
เลย
รักสิบสองนี่ทางแว่ได้บ่บ่เสียง วัดตัวนั้นเด้เนาะวัดทางแว่เด้เนาะ
แม่นทางเวได้ทางเวเข้าเลย
โอ้ โดยโดยโดย จักหน่อยนี่ก็เต็มบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่แปลว่าอันหอเขาวัดรับดินนี่บ้านธาตุอีกครั้งนี่บัดคูบ้านคูเมืองวัดใหญ่
เวเข้าหน้าปากทาง
ได้หมู่เฮากำลังย่าง
นี่บ่ลูก
เลย
อ๋อหมายความว่านางนี่โชคดีแต่ได้นี่นี่พี่น้อง น้องเตี้ยขนมมาเพื่อได้ฮะ อ่า
หมู่เฮาสิบคน
สิบคนแหละ
เลย
โอ้มีหลายคนเติบตัวชนะเพิ่มขึ้นหลายแล้วชนะเนาะ มีหมู่เป็นสิบคนแหละ
ไหนเนาะลงของเก่าบ่
น้องหมองเก้าบ่ลูกล่ะ แม่นบ่
เก่าแล้วเนาะ
ไปฮอดห้องพุ่นแหละ
นอกเลย โอ้
ห้องเฮาห้องปหนึ่ง
เดี๋ยวเราเบอร์เสียงนะขออนุญาตเปิดประตูก่อนวิทย์บ่
อืม โอ้บ่วิดบ่วิดลุง
บ่วิทย์แต่พี่น้องเอ้ยนี่นะ
เปิดเปิดน่ะแต่รถจักรเด้
โดยโดย โอ้พี่น้องเข้าทางเข้ามากับกกมันกระทัน กกบักใหญ่ เดินกว้างขวางเนาะบ่เสียงเนาะ
อืม
มีงานบุญงานศีลนี่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่นี่แหละ
แม่นล่ะ รถไปแล้วเขามาจอดอยู่ใน
ได้หมูซื้อ
โดยอันไหนลูก อ๋ออันนี้บ่หมองซื้อขนมนะ
เลย
เออนี่ดิร้านค้าประจำโรงเรียน
ค่าหักพาย
ห้าง
อยู่ตรงก็มี
โดย
มีสามหม่อง
อื
สี่หม่อง
ม โดยโดยน้องๆเพิ่น
มีสี่หม่อง และผู้ขี้ดื้อกูมูนะสองคนน่ะ
ใช่ลูก นี่บ่
อืม
โอ้ผู้ขี้ดื้อกูมูซั่นว่ะ
มีเฮา
อาก็มาโรงเรียนรู้เลยติ
โดย
หูแล้ว
โอ้เจ้า
เขาเคยมา
เออ น้องๆเพิ่นเตะบานกันแซวแซว
เฮาพูดมาแม่งนี่ผู้ผู้
ใช่ลูกละ
ผู้
เออรู้แหละโค้งไปพุ่นเนาะ โค้งมาทางนี้
หมู่ กงม่วง
โดยโดย ต้นมะม่วงพุ่นบ่
เลย
เออ
โมเมนนี่เลย
กำลังเตะบานกันแซวแซวอยู่พุ่น
โมเมนนี้
พุ่นบ่ลูกละ
ผู้ ผู้
โอ้
ห้องห้องข้างหน้า
โดยโดยโดย
ห้องห้องประสงค์นี่ ห้องหมู่หลังห้องหลังห้องห้องประสงค์
นี่
นะนี่แหละเนาะ
นี่แหละเนาะ
นี่ห้อง
อ่านี่เดี๋ยวพี่น้อง
ใกล้ห้องประสงค์
น้องๆเพิ่นกำลังอันนี้อยู่
โอ้นี่ปสองอยู่นี่ลุง
อ๋อปสองตัวนี้เนาะ
ปสอง
อันนี้พี่น้องปสองอยู่นี่ปหนึ่งอยู่พุ่นบ่ลูกละ
โดย บอ
เอาไปลงมาดูไป เปิดบัดนี้ถูกน้องๆเพิ่นนั้นว่า อันนี้กันแซวอยู่
เอา
ไปแล้วลงแล้ว
อี
มาเอาไม้ไม้ลุงนี่เด้อปิดประตูน้ำ
อี
มาเนี่ย เอาเฮ็ดจังไดสบายดีพี่น้องยังลูก ขอบใจขอบคุณขอบคุณลุงยัง ขอบใจอยู่ โดย เอาโอเคโอเค อ่ะพี่น้องเนาะ หมู่มันแซวแซวอยู่
เนาะเดินทางต่อ
โดยเดินทางต่อพี่น้องไอ้ลุงกับอันบ่เสียงก็สิเข้าไป อ่า หาน้องพาหรือว่าไหนๆก็ตามแต่ก็สิอ่าเพิ่นมาเพิ่นยังเอารถคนเข้าไป อ่าทำความสะอาดแน่
โอ้บ่ไหวแล้วลุงเอ้ย
มัน สนิมเริ่ม
สนิมเกาะ
ทำหาเลยได้พี่น้องเอ้ย มัน
มือก็
โดย
โอ้เนาะ
โดย อ่า ฮอดมสี่ที่นี่เนาะบ่เชียงเนาะ
แม่น
มสี่พี่น้องคัน อ่าเรียนต่อมห้ามหกมเจ็ดก็อยู่โพนสิมพี่น้องเอ้ย
ต่อคนสิมต่อ
แม่นอยู่พุ่นต่อ นี่ก็เอ่อโรงเรียนม ต้นมปลายนี่อยู่โพนสิมพี่น้อง เอาเนาะ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ มามอบมาหมายเข่าของให้น้องเตี้ยพี่น้องก็มาส่งน้องอยู่ห้องทำโรงเรียนเลย อ่า กะสิ ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยจังไดก็ กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามา อ่าเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาลงเฮิมในทีมงานเนาะพี่เนาะจังไดก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่บัดสุทาน อ่าที่เพิ่นมี ความเมตตา อ่าลุงเฮิมและก็ทีมงานบัดสุขุสุคนก็ขอให้ อ่า เอฟ ซี และผู้ใหญ่มีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ เฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อขอให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆประการเด้อ ขอให้เพิ่นเจริญในศีลในธรรมเนาะพี่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลุงกับบ่เสียงก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยพี่น้องเนาะ
โดยไปแล้วพี่น้อง